น่ารักมากๆเลย นี่คือรางวัลที่ภาคภูมิใจที่ลูกชายแม่ๆได้รับ ความสุขนะคะที่หนูมีให้กับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ความดีงาม ความมีน้ำใจ ความน่ารัก ความสามารถ โอ้ยเยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนะคะ ลูกชายคนเก่งของแม่แม่ หนูทำได้ หนูแน่มาก <laughs> ความภูมิใจของแม่อังนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศ ลมใต้ปีกทุกท่าน ดีใจนะคะ ดีใจกับหนูจนไม่มีคำที่ไหนจะมาสรรหาคำพูด รอยยิ้มที่สดใสที่แม่มีกับลูก บอกว่าวันนี้หนูคือที่สุด ของคนเก่ง หนูคือความภูมิใจของครอบครัวจำปาสิน และแม่ที่ปลุกปั้นหนูคนนี้ แม่เดือน ดีใจเหลือเกินนะคะ น่ารักมากเลย ขอให้หนูก้าว ต่อไปนะคะคว้ารางวัลไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ลูกชายแห่งชาติของเราคุณกาจบัณฑิตจำปาสิน วันนี้ หนูก้าวมาจากเด็กน้อยวันนั้นเพื่อต้องการใช้หนี้ให้แม่แค่แสนเดียว ตอนนี้ หนูก้าวเข้ามาจนสุดเลยนะคะ จากเด็กน้อยวันนั้นกลายเป็นซุปตาวันนี้ขอหนูประสบผลสำเร็จ และหนูก็เป็นไลอ้อนคนเดิมตลอดไปเหมือนหมูพูดนะคะ คนที่มาดราม่านะคะดราม่าก็ขอขอ
รับรางวัล Popular Vote ประเภทลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม มีเสียงสัมภาษณ์ของทั้งสี่รางวัลเยอะว่าอย่างไร เชิญค่ะ
เชิญครับผม
ก็ดีใจครับผม แล้วก็ได้พี่ๆนักแสดงแบบยอดเยี่ยมมาร่วมในเรื่องนี้ก็น่า
สุดยอด แม่อังพ่อตายนะคะ แม่อังโพสต์ไว้เจ็ดชั่วโมงที่แล้วพรมแดงครั้งแรกของลูกชาย ภูมิใจที่สุดขอบคุณการโหวตให้กำลังใจ ไรอันกาจบัณฑิตนะคะโอ้ยตื่นเต้นนะคะเนาะนี่แหละ สุดยอดแสดงความยินดีนะคะ กับช่อง Workpoint ได้ทั้งสี่รางวัลนะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะคะ และที่สุดก็แสดงความยินดีกับลูกชายแห่งชาติของเรา น่าภูมิใจมากๆเลย สุดยอดจริงๆ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยายนะจ๊ะแม่ๆทุกคนปลื้มใจน้ำตาไหลกัน มากเลย ดีใจคือความภูมิใจของพ่อๆแม่ๆด้วยนะคะ ลมใต้ปีก สุดยอดจริงๆ ภาพที่สุดประทับใจสง่างามทุกช่วงท่า สง่างามจริงๆนะคะ ที่สุดนะคะ ใครจะดราม่าปลากระป๋องจะว่ายังไง แล้วแต่พวกเขานะคะ พวกกินปลากระป๋องนะคะ <laughs> เราไม่สนโนสนโนแคร์นะคะ <laughs> เขาเรียกว่าพวกจิตป่วนนะคะ ปล่อยพวกเขานะคะแม่แม่ เอฟ ซี ลูกชายของเราทำดีที่สุดแล้ว ปล่อยพวกเขาจ้า น้ำปลาก็ของขึ้นนะคะ <laughs> อย่าไปสนใจเนาะก็เข้าใจนะคะ <laughs> เข้าใจ พวกที่ไม่มีสมองหรือเปล่านะคะ <laughs> นี่แหละนะคะเนาะ อืม สุดยอดจริงๆ <laughs> สุดยอดมากๆ เราเอาความสุขความจริงนะคะ ลูกเราน่ารักขนาดนี้นะคะ น่ารักที่สุดเลย <laughs> จะปากดีขนาดนี้ดูเงินในกระเป๋าด้วย นะ ด่ามา ไม่ด่ากลับเก็บหลักฐานคนปากไม่ดีไม่มีเงินดีกว่าเสียอะไรนะ ไม่มีเงินดีกว่าเสียไปถึงศิลปินที่ตัวเองรักใช่ใช่ใช่นะคะเนาะนี่แหละนะคะ ไม่เคยยอมรับความจริงพวกที่ไม่มีสมองแยกแยะ ไม่ได้คิดถึงศิลปินตัวเองเลย ขี้แพ้ชวนตี ไม่แมนเลยกติกาก็ย่อมเป็นกติกา ลุยคณะปาใช่นะคะเนาะเมื่อเช้าเห็นมีมาเม้นใต้คลิปแอดย่า ไม่รู้ว่าคลิปไหนนะบอกว่าอันไม่ยุติธรรมนะคะน่าจะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าบอกว่าไม่ยุติธรรมเห็นแก่เงินอย่างนี้นะคะ มีว่าอย่างนี้นะคะ เราไม่สนใจนะแอดย่ายังไม่ได้ลบได้บล็อกนะคะปล่อยมันนะคะปล่อยพวกมัน no สน no care พวกที่ว่า มาสมองตันมั้งคะคนของเขาไม่มีผลงานเท่าที่ควรจะดูว่าตัวเองเลยว่าไม่มีประสิทธิภาพ เลยกรรมการเขาตัดสินคนเดียวค่ะแบบนี้ดูทั้งคณะกรรมการตัดสินด้วยนะคะใครที่จะรับถ้วยรางวัล ต้อง ทำประโยชน์ต่อสังคมเสียงมีคุณภาพ เป็นรักของเป็นที่รักของประชาชนใช่ค่ะ เห็นด้วยกรรมการ ฟ้องกลับ เองพูดไม่คิดมานะคะ จะถามทุกครั้งเลยว่าเพลงไรอัน มันกี่ล้านวิวก็พูดอย่างน้องไม่มีปัญญา จะหาเพลงให้ได้ล้านวิวเหมือนลูกเขาก็เพลงใหม่ เพลงไหนก็เกิน ล้านกว่าวิว เขาว่าฟังไอ้แว่นลำให้ฟังสักท่อนสิ ดิฉันคิดว่า ชี จะเป็น ขนาดแย่ขนาดนี้ใช่ไหมเอ่ยเขาเรียกว่าเขาตัดสินนะคะลูกทุ่งหมอลำนะคะพวกที่บอกว่าลำไม่ได้ไม่ใช่หมอลำแล้วใครรางวัลพวกนี้อ่านภาษาไทยไม่แตกฉานค่ะเขา ไม่เขาไม่เข้าใจ ที่เขียนไว้ว่าลูกทุ่งหมอลำเขาเลยคิดว่าหมอลำเท่านั้นที่ต้องได้รับรางวัล เขา ไม่เข้าใจสาขาที่ลูกทุ่งแท้และหมอลำสามารถเข้าชิงรางวัลได้เหมือนกันอ่านไม่ครบจบแล้วเขียนปล่อยไก่ออกมาค่ะพวกแม่แม่ ไรอันมีเพลงอะไรเขารู้จักน้องไรอันพวกนี้แซะ พวกพาล เมื่อเขาเปิดใจ เปิดโลก มาดูข้างนอก เขาถึงจะไม่ใช่อยู่กบนะเป็นกบในกะลา
เขาหมุนไปรอบๆ